โอ้โห บอกเลย ยากมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ ใน episode ที่แปด พี่เล่นพี่ยังแบบเหนื่อยเลยนะครับ ซีซั่นสามนี้ โอเคนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ ลูกค้าท่านต่อไปนะครับ ไม่ใช่ดิ ลูกค้าท่านแรกนะครับ สั่งเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับผม แล้วก็ โอ้โห เฟรนช์ฟรายเท่าไหร่เนี่ย สาม กุ้งเผาสอง เฟรนช์ฟรายทอดสองนะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อสเต็กย่าง มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ อ่า เสิร์ฟครับผม แล้วก็ เป็นเนื้อสเต็กย่างธรรมดานะครับ กุ้งเฟรนช์ฟรายเอาไปเสิร์ฟครับผม แล้วก็ต่อด้วยพริกหยวกเผานั่นเองนะครับ เฟรนช์ฟรายก็นำไปทอด กุ้งก็นำไปย่างนะครับผม โอเค ต่อด้วยพริกหยวกนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อสเต็กย่างด้วยนะครับ ราดเป็นซอสมายองเนส นะครับท่านผู้ชม อ่า เสิร์ฟต่อด้วยกาแฟ โอเค อันนี้เป็นเนื้อสเต็ก นะครับ ได้แล้วนะครับ เนื้อสเต็กชีสกาแฟ ไม่ใช่ชีสสิ มายองเนสต่อด้วยพริกหยวกสับ นะครับ แล้วก็ตามด้วยกาแฟ เนื้อสเต็กย่างพริกหยวกเหมือนกันนะครับ เป็นเมนูสั่งที่แบบ คล้ายๆกันเลยนะครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าสั่งอะไรคล้ายๆกันเนี่ยมันก็ ยุ่งยากในการทำนิดนึงนะจ๊ะ อ่า เนื้อสเต็กพริกหยวกนะครับ ตามด้วยกาแฟแล้วก็ซอสสองซอส เอาไปเสิร์ฟเลยจ้า แล้วก็พริกหยวก เอาไปทอดนะครับ ดีมากก็จะมีกาแฟด้วย ไม่ใช่สิ มีมันฝรั่ง มันฝรั่งสองรอบนะครับ ที่ต้องเอาไปทอด พริกหยวก เนื้อ ซอส สองซอส เสิร์ฟครับผม โอเค ดีมาก เฟรนช์ฟราย เอาไปทอดพริกหยวก เอาไปสับ เฟรนช์ฟรายมีหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็จะเอาเป็นกุ้งด้วยใช่ไหม เป็นกุ้งสอง เฟรนช์ฟรายหนึ่ง เอาเฟรนช์ฟรายได้แล้วนี่ว่า โอเค ก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายกุ้ง อ่า เสิร์ฟ มีกาแฟด้วย แล้วก็เฟรนช์ฟรายกุ้ง เอาไปเสิร์ฟ พริกหยวก เอาไปทอด พริกหยวก เอาไปสับนะครับ มีพริกหยวก สองท่านนะครับ แล้วก็ อืม เอาเป็นอย่างนี้ พริกหยวกธรรมดานะครับ พริกหยวกทอดสองท่าน โอเค เอาไปทอดหนึ่งท่าน แล้วก็เสิร์ฟ ต่อด้วยชีสเลยนะครับ อันนี้เป็นพริกหยวกกาแฟ เอาไปเสิร์ฟ พริกหยวกนี้น่าจะทำเกินมานะครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อด้วยชีส เลยนะครับ เนื้อสเต็ก อันนี้ชีสคาโบนาร่า โอเคครับ หมดเวลาพอดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เฉียดฉิวมากครับ บริการลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห อะไรมันจะเฉียดฉิวศูนย์วิศูนย์วิตลอดเลยนะเนี่ย